เวย์ ไทเทเนี่ยมติดเชื้อโควิดหลังเล่นคอนเสิร์ตที่ทองหล่อเผยตรวจรอบแรกไม่พบเชื้อสวัสดีครับนี่ก็เป็นข่าวด่วนอีกข่าวนะฮะสำหรับโควิดรอบนี้นะครับท่านกำลังอยู่กับช่องผมฮะตูเกเซอร์กูไปทุบข่าวนี้กันเลยดีกว่าฮะเมื่อวันที่ 7 เมษายนก็คือวันนี้เองนะฮะเวย์ปริญญาอินทราชัยนะฮะหรือเวย์ ไทเทเนี่ยมได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมระบุว่าเมื่อวันที่ 2 เมษายน วงไทเทเนี่ยมได้เดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ร้าน Emerald นะฮะซอยทองหล่อ 13 และได้รับแจ้งเมื่อวันที่ 5 เมษายนว่า มีผู้ติดโควิดจากสถานที่ดังกล่าว จึงได้เดินทางไปตรวจโควิดและผลการตรวจออกมาเป็นลบ แต่หลังจากนั้นวันต่อมามีอาการไข้ต่ำ และรู้สึกเจ็บคอไม่สบายตัวจึงไปตรวจซ้ำ และเพิ่งทราบผลในการตรวจครั้งที่ 2 ว่าเป็นบวกจึงได้เข้ารับการรักษาตัวและจะแจ้งไทม์ไลน์ให้ทราบลำดับต่อไปพร้อมขอโทษผู้ได้รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วยฮะนี่ก็เป็นข่าวด่วนล่าสุดนะฮะของพี่เวย์ ไทเทเนี่ยมนี่เองนะฮะซึ่งผลการตรวจรอบแรก ก็คือเป็นลบนะฮะแล้วก็มีอาการไข้พี่เวก็เลยไปตรวจอีกรอบซ้ำเพราะมีอาการไข้ขึ้นนะฮะ ก็ขอให้หายป่วยไวๆนะฮะสำหรับทุกคนไม่ว่าดารานักร้องนักแสดงหรือทุกท่านเลยนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องในที่นี้นะฮะผมว่าขอให้โรคโควิดนี้หายไปจากโลกนี้ไวๆฮะรอบนี้ขอให้เป็นรอบสุดท้ายนะฮะขอให้โชคดีทุกท่านดูแลรักษาตัวเองด้วยนะฮะก็คือล้างมือล้างหน้าทำความสะอาดทุกอย่างนะฮะดูแลตัวเองดีๆนะฮะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ด่วนๆเลยฮะ สวัสดีครับ